สวัสดียามมื้อแลงครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับที่เข้ามารับชมช่องของโจอีสานบ้านนาครับผมเนาะ เมื่อคืนก็ได้ไปยิงกบมาครับ ก็ได้ประมาณโลหนึ่งครับผมกบเนาะ กสิมา เมื่อนี้สิพามาเฮ็ด เมนูยามมื้อแลงครับผม เนาะว่าสิเฮ็ดกบทอดกระเทียมครับนั่นนะครับ โอ้ยคุณน่ะ กบว่าสิเฮ็ดกบทอดกระเทียมครับผม เนาะครับกบครับผมยิงเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตคั่วก่อนนะครับผม อันนี้มันอาจจะกินปูเข้าไปเนาะ นี่ครับผม กบก็มีแต่โตงามครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตคั่วก่อนครับ เดี๋ยวสิพาไปหมักไปปรุงเนาะ แล้วถ้าเบิ่ง ตอนคั่วแล้วเนาะครับ เอานั่นนะครับ หลังจากเฮ็ดกบแล้วเนาะครับ นี่ครับผม ลอกหนังออกเบิดเนาะครับเนาะหนังเจียวไว้มักทอดต่างหากครับผม เดี๋ยวสิทอดแต่โตก่อนเนาะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตำ กระเทียมพริกไทยเนาะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพริกไทยลงไปเนาะ ตำแล้วก็เอาไปมักใส่กบครับ นี่ครับผม พอแหลกแล้วกับพ่อเนาะครับเนาะ ไม่ต้องเอาแหลก หลายครับผม เดี๋ยวพามักกบครับ เอานานาครับ เครื่องปรุง ในการมักกบมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ ไออิโนโมโตะครับ เกลือครับผม รสดีครับเนาะ แล้วก็ แป้งเนาะครับ แป้ง ปรุงสำเร็จเนาะครับ เอาใส่พอบ่ให้ติดกระทะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวกระเทียม พริกไทยลงไปก่อนครับ นี่ครับผม ที่ลดลงไปแล้วครับ มัก นัวมัก บ่นัวก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ แล้วก็เอาเกลือลงไปจักหน่อยครับบ่ต้องหลายครับ เกลือไอโอดีนมันเค็มเนาะ แล้วก็ นี่ครับผม รสดีครับ เป็นก้อนก็พอนะครับ แล้วก็แป้งครับผม แป้งใส่ลงไปจักหน่อยเนาะครับ ก็ แป้งตัวนี้ปรุงรสมาแล้วนะครับ ใส่หลายก็ ยันเค็มครับนั่นนะครับ <laughs> เพราะว่าใส่เกลือใส่รสดีลงไปแล้วเนาะก็บ่ต้องใส่หลายก็ได้ครับ นี่ครับผม สุดท้ายผมจะหยอดซีอิ๊ว ดำรสส้มลงไปจักหน่อยครับผม บ่ต้องหลายครับผม นี่ครับนี่นะครับ แล้วก็ขยำเลยครับมือขยำเลยเนาะ บ่ต้องพิถีพิถันอิหยังมากมายเนาะครับเฮ็ดกินเองครับนาๆครับ ขยำให้มันเข้ากับพวก เครื่องเนาะครับ เครื่องปรุง หรือว่ากระเทียมพริกไทยที่เราตำล่ะครับผม อยาก โอเคแล้ว ลงกระทะได้เลยเนาะครับ เราอยาก กระทะก่อนครับ ไปจัก 2-3 นาทีก็พอแล้วครับ ครับผมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปทอดนะครับ เอานาๆครับ กระทะเริ่มร้อนเราก็เอาน้ำมันลงไปเนาะครับเนาะ น้ำมันลงไปเลยนี่ครับผม เดี๋ยวสิพาไปทอดครับผม ให้น้ำมันเดือดแล้วเราจั่งเอากบลงเนาะครับ เดี๋ยวมันจะติดหม้อครับผม เอาน้ำมันร้อนแล้วครับผม เอากบลงได้เลยเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ว้า กลิ่นหอมเตะดังเลยครับ มาเอากบลงไปครับผม นี่ครับผม กลิ่นหอมขนาดเลยครับ ว้า เป็นตาแซ่บครับผม ไป ขออนุญาตทอดก่อนนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวเลี้ยวเนาะครับ มื้อนี้โจอีสานบ้านนาสิพามาทอดกบครับผมเนาะ กบทอดกระเทียมพริกไทยครับผมเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ได้ไปยิงกบมาครับ ได้ประมาณจักโลนึงเลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นที่หมักแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ กบ หมักกระเทียมพริกไทยทอดครับผม นี่แหละ มากินนำกันเด้อครับผม กำลัง นี่ครับผม โอ้ เป็นตาแซ่บครับ ลอกหนังออก หมักกระเทียมพริกไทยหอมๆ ทอดเนาะครับ นี่ครับผม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผม
ตายให้
เออแซ่บมาก
อินจำนะครับผม
นี่สุดยอดเลยค่ะ ขากบแซ่บๆเลยเหรอ อือหือสุดยอดเลย
กินเนื้อเกิดหลุมเลยอ่ะ
เหรอคะ
ใช่
โอ้สุดยอดเลยนี่ครับผม กบ <laughs> เขมรเอื้อนอังแกบ <laughs> อีสานเอื้อนกบซื่อๆนี่
ป้า
จ้าลูก
แม่ ป้าบอกว่าอันแคบ
<laughs> อังแกบไหม
ลูกกินอังแก๊บ
เออลูกกินอังแกบเหรอ
กระดูก
แซ่บคัก เยี่ยมไหม เยี่ยมเอาอีกไหมลูก
กระดูก
เอาอีกไหมคะ
เอาอีก
โอ้เอาอีก เดี๋ยวป้าให้อีกขาหนึ่งขาเบ้อเร่อเลย ขาใหญ่ลูกอ้าวขาใหญ่มากเลย ว้าวสุดยอด
มันมีกระดูกด้วย
เออ
มีกับตก
<laughs> โอ้โห
มันไก่เสียบเสีย
เหรอ นี่เดี๋ยวป้าไปหามาให้อีก
ไม่ไม่
อ่ะ เยี่ยมยกมือก่อนโอเคเยี่ยม เอานานาครับตอนนี้ก็ทอดแล้วนะเนาะ ครับ นี่ครับผม กบทอดกระเทียมพริกไทยครับผม มาเด้อมากินน้ำกันครับนานาทุกคนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโจอีสานบ้านนาแน่เด้อครับพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับเนาะครับ นี่ครับผม กบทอดกระเทียมพริกไทยครับผมแซ่บๆครับมากินน้ำกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก ไว้ส่ำนี้แล้วครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ